สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ค่ะ เช้านี้นะคะหลายหลายท่านน่าจะเป็นวันหยุดเพราะเป็นวันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชานะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ถึงแม้จะเป็นวันหยุดก็ยังคงจัดสรรเวลาเข้ามาเรียนรู้และรับอาหารสมองและพลังงานดีๆต่อกันทุกเช้าวันจันทร์นะคะ ไปที่สไลด์แรกเลยค่ะ วันนี้นำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกัน วันนี้ค่ะพี่เจงนำหลักการจากหนังสือเรื่องกฎ1ก้าวนะคะ The Rules of One Step นะคะ The Rule of One Step มาฝากกันจะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ สไลด์ถัดไปค่ะ กฎ1ก้าวนะคะ เป็นแนวคิดที่หมายถึงการพยายามก้าวนำหน้าคู่แข่งอยู่เสมอ อย่างน้อยที่สุด1ก้าวไม่จำเป็นต้องมากหรือโดดเด่นจนเกินไป แต่มากเพียงพอที่จะรักษาความได้เปรียบ และค่อยๆสะสมความเหนือชั้นนั้นเมื่อเวลาผ่านไปนะคะเพราะฉะนั้นกฎ1ก้าวก็คือการที่เราพยายาม stay ahead of the game อยู่เสมอ ถ้าเราจะเป็น winner ได้ เราอยู่ใน flow ไม่ได้ เราจำเป็นต้องอยู่นะคะนำหน้าหรืออยู่1ก้าวเหนือกว่าคู่แข่งของเราเสมอนะคะ ไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ มาดูกันว่าด้วยหลักการก่อนว่าหลักการของในหนังสือเรื่องกฎ1ก้าวเนี่ยเขาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ ในหนังสือนี้บอกว่ากฎ1ก้าวเนี่ยเป็นการสร้างนิสัยแห่งชัยชนะค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา consistently ยึดมั่นยึดถือการที่เรานำหน้าอยู่เสมอนะคะ การคิดแบบ1ก้าวเป็นการสร้าง mindset ของผู้ที่ไม่หยุดนิ่งค่ะ และต้องการสร้างชัยชนะในทุกๆวัน ด้วยการพัฒนาเล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปความแตกต่างนั้นจะทวีคูณนะคะ การลงมือก่อนแม้เพียงเล็กน้อยอาจจะหมายถึงการเข้าสู่ตลาดก่อนหรือทำอะไรก่อนคนอื่น1ก้าวหรือคิดค้นสิ่งใหม่ๆก่อน หรือเข้าใจลูกค้าเร็วกว่าคู่แข่งเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามี competitive edge หรือมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งได้ แต่สุดท้ายทั้งนี้และทั้งนั้นมันมาจากการสร้างนิสัยแห่งชัยชนะนั่นเอง ไปต่อที่สไลด์ถัดไปค่ะ อีกหนึ่งแง่คิดดีๆของกฎ1ก้าวก็คือเรื่องของการความสม่ำเสมอนั่นเอง หลายท่านมีคำถามว่าพรสวรรค์กับพรแสวงอันไหนที่มีความสำคัญมากกว่ากันนะ ในหนังสือเล่มนี้บอกว่าความสม่ำเสมอ หรือพรแสวงเนี่ยค่ะ มันมักจะชนะพรสวรรค์เสมอ คู่แข่งอาจจะเก่งกว่าในตอนเริ่ม แต่ถ้าเขาหยุดเดิน ในขณะที่เรายังก้าวไปทีละนิดทีละนิดแล้วพัฒนาไม่หยุดยั้งอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน เราก็จะค่อยๆแซงคู่แข่งในระยะยาวได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นแง่คิดหลักการของกฎ1ก้าว principle ของเขามี 2 ข้อตามที่บอกมาเมื่อสักครู่ก็คือ การสร้างนิสัยแห่งชัยชนะในทุกๆวันวันละนิดวันละนิด และข้อที่ 2 สำคัญมากคือเรื่องของ discipline ความสม่ำเสมอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสม่ำเสมอ เราจะชนะในทุกๆสิ่งได้นะเขาบอกว่า sometimes นะหลายๆ ครั้ง motivation ทำให้เราเริ่มสิ่งใหม่ๆ แต่สุดท้ายแล้ว discipline หรือการที่เรามีวินัยทำสิ่งใด ๆ อย่างต่อเนื่องเนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้าแล้วก็ก้าวล้ำเหนือคู่แข่งนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ไปที่สไลด์ถัดไปเรามาดูกันว่าในกฎของหลักการเรื่องกฎ 19 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่า always one step ahead always one step ahead คิดล่วงหน้า1ก้าวเสมอ การคิดล่วงหน้า1ก้าวทำให้เราคิดเผื่อไปก่อนเลยนะคะว่าหัวหน้าทีมงานลูกค้า หรือคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยหรือเวลาที่เราทำแผนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาต้องการอะไรแล้วเตรียมหาคำตอบล่วงหน้า การคิดล่วงหน้าทำให้เรารู้ทิศทางว่าลมกำลังจะมาในทิศทางไหนและอะไรกำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เตรียมใจรับกับสถานการณ์นั้นๆนะคะเพราะในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าทุก1นาทีที่เราใช้ในการเตรียมตัว จะทำให้เราสามารถประหยัดเวลาอย่างน้อย 2 นาทีเมื่อเราเริ่มลงมือทำหมายความว่า we need to be always one step ahead ก้าวหน้าเหนือคู่แข่งอยู่เสมออย่างน้อย1ก้าวนะคะ นั่นคือหลักการในข้อนี้ ไปต่อกันที่ข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า one step faster ค่ะ one step faster เร็วกว่าคู่แข่ง1ก้าวเสมอ เร็วกว่าคู่แข่ง1ก้าวเสมอ ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าเราทราบไหมคะว่านักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยเวลาที่เขา วิ่งชิงชัยกันในสนามเนี่ยเขาวิ่งถึงบอลก่อนคนอื่นแค่ครึ่งก้าวเท่านั้นเอง แต่ครึ่งก้าวนะจริงๆแล้วแค่ครึ่งก้าวก็เพียงพอแล้ว เพราะช่วยให้เราสามารถเตะบอลหรือถึงบอลก่อนแล้วก็ยิงประตูได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อให้ถึงบอลก่อนคนอื่นถึง5ก้าวเพราะว่าอะไรคะมันเหมือนเปรียบเสมือนกับการทำธุรกิจก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องชนะคู่แข่งแบบขาดลอย หรือแบบ 5 เท่า 10 เท่าไม่จำเป็น เพราะนั่นทำให้เราที่จะต้องใช้ resource และพลังงานลงไปเยอะแยะมากมาย แต่เพียงแค่เราสามารถ นะคะ ชนะคู่แข่งนะคะหนึ่ง step นะ one step faster one step ahead เท่านั้นก็จะทำให้เรานะคะ สามารถประหยัดเวลาแล้วก็สามารถได้โอกาสนะทำให้เราสามารถแบ่ง resources ไปใช้ในเกมอื่นๆได้นะนั่นคือกฎข้อที่ 2 ของกฎ 19 ก็คือนอกจาก one step ahead แล้ว one step faster จะต้องเร็วกว่าคู่แข่งอยู่เสมอเสมออย่างน้อย1ก้าวไปที่สไลด์ถัดไปค่ะไปที่สไลด์ถัดไป one step ahead แล้วนะคะ one step faster ข้อที่ 3 คือ one step further ค่ะ one step further ในหนังสือเล่มนี้เขาให้แง่คิดบอกว่าเอ้า แล้วคนระดับปานกลางปานกลางเนี่ยเราจะชนะคนอื่นได้อย่างไร เราก็ไม่ใช่เป็นคนเรียนเก่ง เราก็ไม่ใช่เป็นคนแบบว่าหัวสมองไว sharp คิดอะไรปูดปาดอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราจะชนะคนอื่นได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้ให้แง่คิดค่ะว่าคำแนะนำคือให้ฝึกวิชาทำเกินค่ะทำเกินกว่าคนอื่นที่คนอื่นคาดหวัง ก็คือต้องขยันนั่นเอง one step further นะคะ ก็ต้องขยันเอาใจใส่แล้วก็ทำมากกว่าให้คนอื่น ถ้าเป็นนักกีฬาก็ต้องฝึกให้มากกว่าคนอื่น one step further one step further เสมอค่ะ เพราะว่ามันคือการทำให้เกินกว่าที่คนอื่นคาดหวังค่ะ เพราะว่าเจ้านายหรือลูกค้าจะมีภาพจำก็ต่อเมื่อเขาได้รับสิ่งที่เกินความคาดหวัง หรือต่ำกว่าความคาดหวัง ถ้าได้เท่าที่เขาคาดหวังเขาก็จะไม่จำ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่อาจจะเรารู้ว่าเราอาจจะไม่ใช่เป็นคนเก่งหรืออะไร เราต้องขยันค่ะ เพราะคำว่าขยันจะทำให้เรา go one step further แล้ว deliver อะไรก็ตามที่มันเกินความคาดหวังนั่นเองนะ นั่นคือ 3 step จากในหนังสือนะคะกฎ 19 one step ahead ค่ะ one step faster แล้วก็ one step further นะคะไปดูที่สไลด์ถัดไปหน้าสรุปเลยค่ะว่าในหนังสือเรื่องกฎ 19 นั้นเขาสรุปแง่คิดนี้มาให้ว่าอย่างไร แล้วเราจะชนะเกมแข่งขันต่างๆ ไม่ว่าเกมอะไรก็ตามได้อย่างไรบ้างและด้วยแนวคิดอะไรนะคะ One step ahead ค่ะเขาหมายถึงถ้าเราคิดล่วงหน้า1ก้าวเราจะเตรียมตัวดีและออกตัวได้เร็วกว่า หมายความว่าในทุกๆงานทุกการ present นะคะ ทุกการนำเสนอหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม ขอให้เราใช้แง่คิด one step ahead อยู่เสมอ คิดล่วงหน้า คิดมากให้มากกว่าคนอื่น1ก้าวเพราะการที่เราเตรียมตัวดีจะทำให้เราออกตัวได้เร็วกว่านั่นเองนะคะ นั่นคือแง่คิดของ one step ahead มากันที่ข้อที่ 2 ค่ะ one step faster one step faster เมื่อเราถึงบอลก่อน1ก้าวเราจะได้บอลนั้นไปครองเพื่อทำเกมหรือยิงประตู ดังนั้นไม่ว่าจะในเกมอะไร เราต้องนำหน้าคู่แข่งอยู่เสมอ และขอให้เรา เร็วกว่าคู่แข่ง1 step หรือ 1 ขั้นตอนอยู่เสมอ ก็จะทำให้เรานั้นได้เปรียบเหนือคู่แข่งนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ one step further one step further ถ้าเราเป็นคนที่คิดไม่เก่งแล้วก็วิ่งไม่เร็ว สิ่งที่เราทำก็คือเราต้องขยันกว่าคนอื่นค่ะ เพราะความขยันและความมีวินัยล่ะค่ะ จะทำให้เราสามารถวิ่งได้ไกลกว่าคนอื่น1ก้าวเพื่อสร้างผลงานตามเกินที่คาดหวังนะคะ นั่นคือบทสรุปจากในหนังสือเรื่องกฎ1ก้าวเรียบง่ายแต่ทรงพลังไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามกฎ1ก้าวนี่แหละค่ะจะเป็นตัวเพาะบ่มให้เราสามารถสร้างนิสัยแห่งชัยชนะ แล้วก็อย่าลืมว่าชัยชนะจะมาได้จากการที่เรามีความสม่ำเสมอ เพราะความสม่ำเสมอทำให้เราสามารถชนะพรสวรรค์ได้นะเพราะฉะนั้นพรสวรรค์มันจะแพ้พรแสวงเสมอดังนั้นขอให้เรามีวินัยฝึกฝนฝึกฝนให้มากเพียงพอ แล้วหลักการก็มี 3 step one step ahead one step further one step further ถ้าเราใช้แง่คิดของกฎ1ก้าวในทุกๆสิ่งที่เราทำคิดล่วงหน้านะคะ ถึงก่อนคนอื่นล่วงหน้า หรือว่าขยันกว่าคนอื่น 3 ข้อนี้ละค่ะ เรียบง่ายแต่ทรงพลังจากบทเรียนของกฎ1ก้าวก็จะสามารถทำ ได้นั่นเองนะคะ นั่นคือบทเรียนในวันนี้ที่นำมาฝากกันนะคะ จากหนังสือเรื่องกฎ1ก้าวค่ะเอาละค่ะ ไปต่อที่สไลด์ถัดไปนะคะ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะนะคะ ตอนนี้เรากำลังมองหาผู้ประกอบการเพื่อที่จะเป็นผู้ดูแลเขตนะคะใน 3 จังหวัดใหญ่ที่ยังไม่มีกลุ่มของ BNI นั่นคือ BNI ขอโทษค่ะ นั่นคือจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และอุบลราชธานีนะคะ ถ้าท่านเป็นคนในจังหวัดบ้านเกิดเหล่านั้นนะคะ เราต้องการคน local นะคะ คนที่อยู่ในจังหวัดเพื่อที่จะสามารถโฟกัสช่วยเหลือผู้ประกอบการในการสร้างชุมชน รวบรวมผู้ประกอบการที่พร้อมจะเติบโตให้อยู่ในระบบของ BNI นะคะ เราต้องการผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจมาแล้วอย่างน้อยที่สุด 5 ปี แล้วก็มีทีมงานและที่สำคัญค่ะ อยากทำงานที่ได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการให้เขาได้เติบโตโดยการรับสิทธิ์เป็นผู้ดูแลเขต สร้างกลุ่มและสร้างชุมชน BNI ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และอุบลราชธานีนั่นเอง ถ้าท่านรู้จักใครหรือแม้กระทั่งตัวท่านเองที่เป็นคนท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆเหล่านี้ แล้วสนใจอยากจะช่วยเพื่อนพี่น้องผู้ประกอบการในจังหวัดบ้านเกิดของคุณ ทักมานะคะ เรามาช่วยกันทำสิ่งดีๆ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยกันนะคะสำหรับวันนี้ BNI Business Booster Series ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ ส่งเวทีคืนให้กับพี่ปิงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ